สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพามาดู 6 อันดับรถกันกระสุนที่ดีที่สุดใน GTA V Online นั่นเองนะเพื่อนณเวลา 2025 นี้นั่นเองนะครับถ้าในอนาคตตอนปลายปีมี DLC เข้ามาใหม่หรือว่ามีรถเข้ามาใหม่อันนั้นก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีรถไหนกันบ้างนั่นเองนะครับอันดับที่ 6 นะเพื่อนก็คือเจ้า Weaponized Tempa นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถที่ขายที่ร้าน Warstock นั่นเองนะเพื่อนมีจุดขายก็คือ missile นะครับผมหรือพวก minigun ต่างๆนั่นเองนะครับผมเป็น double minigun ด้วยนั่นเองนะเพื่อนนะอย่างแรกเราผมพามาดูข้อดีก่อนนะครับผมก็คือกันกระสุนได้นิดนึงนะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่มันก็กันกระสุนได้แต่เพื่อนๆต้องเอาไปแต่งก่อนนั่นเองนะอันนี้นะแล้วก็ร้านที่ต้องแต่งเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปแต่งที่ Avenger หรือ MOC เท่านั้นนะครับ2ข้อดีของเขาคือปืนมีค่อนข้างจะหลากหลายนั่นเองนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นพวก minigun คู่นะครับที่ติดมาด้วยนะถ้าใครที่ไม่เคยแต่งเนี่ยก็จะเป็น minigun เดี่ยวนั่นเองนะแล้วก็ถ้าเราแต่งไปเนี่ยจะมี missile ขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีระเบิดด้านหลังด้วยแล้วก็มีที่ทิ้งระเบิดใต้รถนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แต่งไปนะผมแต่งมาแค่ missile กับ minigun คู่รู้สึกว่า2อันนี้ได้ใช้มากที่สุดนั่นเองนะครับ3ใช้ในภารกิจหรือ heist พอได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น heist บ้าน heist 10 ล้านหรือว่าจะเป็น Doomsday ก็ตามนะเพื่อนก็คือแบบมันก็พอใช้ได้อยู่นะครับมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่มากนั่นเองนะแล้วก็รถของเขานะเพื่อนก็คือขับได้ค่อนข้างโอเคไม่ได้แย่มากแต่ถ้าเป็นมือใหม่จ๋าๆผมคิดว่าอาจจะขับยากสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็น muscle car นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับอันดับหนึ่งเลยนะเพื่อนก็คือกันกระสุนได้น้อยมากนั่นเองครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับถึงมันจะเป็นข้อดีแต่ว่ามันก็เป็นข้อเสียด้วยเช่นกันที่มันกันกระสุนได้ค่อนข้างน้อยแต่แล้วก็ที่มันไม่กันกระสุนเลยเพราะว่าเราไม่อัปเกรดเลยนั่นเองนั่นเพื่อนเราต้องไปอัปเกรดก่อนนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะอัปเกรดได้เพื่อนๆก็ต้องไป research bunker อยู่ดีนั่นแหละเพื่อนๆเลยทำให้มีข้อ2นะครับ2ข้อเสียของมันก็คือการที่เราจะต้องปลดล็อกของแต่งกันกระสุนเนี่ยรอบคันอ่ะเราต้องไปที่ research bunker เท่านั้นนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นปืนที่เพื่อนๆมีก็ตามนะครับต้อง research bunker เท่านั้นนะครับหาจากวิธีอื่นไม่ได้นั่นเองนะนี่คือข้อเสียของเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น missile หรือของที่เพื่อนๆเห็นที่ผมบอกไปเมื่อกี้ไอ้พวกระเบิดด้านหลังพวกนี้ต้องปลดล็อกโดย research bunker และต้องเป็นการสุ่มเท่านั้นนะครับเราไม่สามารถที่จะเลือกหรือคัดมันออกมาได้นั่นเองนะครับ3ข้อเสียของมันคือมันต้องไปแต่งที่ MOC หรือ Avenger ต่างๆนะครับมันไม่สามารถแต่งในร้านปกติได้นั่นเองนะฮะ4รถมันเป็น muscle car นะครับเลยขับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็ทำให้ถ้าคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบ feeling สไตล์ขับแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยรถมีความหนักนะครับแล้วแถมเป็น muscle car อีกเลยทำให้ขับค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมแต่ไม่ถึงขั้นเหมือน muscle car คันอื่นๆนะที่แบบว่าขับแล้วเป๋เลยตลอดทางเนี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ยังพอขับได้บ้างนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ข้อเสียเขาข้อที่ 5 ก็คือเราจะไม่สามารถใช้ปืนส่วนตัวของเราได้นั่นเองนะเพื่อนเราต้องใช้ปืน minigun ที่มันอยู่ด้านบนหรือว่า missile ที่เราแต่งมาเท่านั้นนั่นเองนะเพื่อนอันนี้คือข้อเสียของเขาเพราะว่าบางทีอ่ะเราอยากใช้แค่ปืน mini SMG ยิงพวกศัตรูอะไรเงี้ยในบางจังหวะนะบางจังหวะที่เราต้องเอาภารกิจต่างๆมันอาจจะบอกอะไรเราบางอย่างมาอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องใช้ปืนส่วนตัวเงี้ยอันนี้เปลี่ยนเป็นว่าเราต้องใช้ minigun เท่านั้นหรือว่าจะต้องเป็น missile เท่านั้นไงมันก็เลยอาจจะแบบล็อกเราไปสักนิดนึงนะเพื่อนนะผมมองอย่างนี้นะครับแล้วก็การกันกระสุนอะไรเงี้ยฝั่งคนนั่งเนี่ยเพื่อนมันแทบไม่กันกระสุนเลยนะครับมันกันเฉพาะหลักๆเลยคือคนขับนั่นเองนะครับแต่มันก็แทบจะแบบกันอะไรไม่ได้เลยเพื่อนๆเอาจริงๆอะนะครับมันกันได้น้อยมากๆเพราะว่าบอทค่อนข้างจะยิงแม่นอยู่แล้วนะครับทำให้ไอ้พวกของที่เขาใส่ลงไปในรถเนี่ยมันโอกาสน้อยมากๆที่จะกันได้นั่นเองนะฮะอันดับที่ 5 ก็คือเจ้า Night Shark นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถที่ หนึ่งเลยข้อดีของเขานะครับก็คือการระเบิดได้เยอะมากๆนั่นเองครับเราจะเห็น Night Shark บ่อยๆที่ Public นั่นเองนะเพื่อนหรือการ PVP นะครับเพราะว่ามันการระเบิดได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะ safety ตัวเองได้ค่อนข้างจะมากอยู่ถ้าเวลาเราเอาไป PVP นะแต่ถ้าเราเอาไปเล่นในภารกิจเนี่ยอาจจะเห็นผลค่อนข้างจะน้อยนั่นเองนะครับ2ข้อดีของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือแต่งที่ไหนก็ได้นั่นเองนะเพื่อนเพราะเขามาแบบนานแล้วนั่นเองนะครับเลยทำให้เขาสามารถแต่งที่ร้านปกติหรือ auto shop หรือร้านที่ไหนก็ได้นะครับแต่งได้ทุกที่เลยนั่นเองนะครับไม่จำกัดพื้นที่ในการแต่งนั่นเองนะฮะ3ขับค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันเป็นออฟโรดนั่นเองนั้นเพื่อนสำหรับเจ้า Night Shark นะครับที่คนหลายๆคนหยิบคันนี้มาเล่นบ่อยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันอาจจะการระเบิดก็จริงแต่หลักๆเลยผมบอกเลยนะมันขับง่ายครับเพราะมันเป็นคาร์ออฟโรดนั่นเองนะครับมันขับง่ายมากๆนั้นเพื่อนลองไปขับกันดูได้นะครับแล้วก็มีความเร็วค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับทำให้เราหนีอุปสรรคในหลาย ๆ อย่างได้นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรทำให้เราฝ่าอุปสรรคได้พอสมควรนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้า Night Shark นั้นเพื่อนสามารถป้องกันระเบิดได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆนั่นเองนะเพื่อนสามารถป้องกัน RPG Grenade Launcher หรือ Sticky Bomb หรือว่า MOC Cannon ได้ประมาณ 9 ลูกนะครับแล้วก็สามารถป้องกันสไนระเบิดได้ประมาณ 23 ลูกนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถป้องกัน tank cannon นะครับพวก Rhino หรือ APC ต่างๆได้ประมาณ 5 ลูกนั่นเองนะแล้วก็ป้องกัน anti-aircraft นะครับผมได้ประมาณ 2 ลูกนั่นเองนะครับผม 4 ข้อดีของเขาก็คือเอาไว้ลากของได้เช่นพวก anti-aircraft เพื่อนๆแต่ข้อเสียของมันคือเวลาเราเรียก anti-aircraft อย่างเงี้ยมันเป็น special vehicle ไงเราจำเป็นต้องเก็บตัว Night Shark ก่อนถึงจะเรียก anti-aircraft ออกมาได้พอเราเรียกออกมาปุ๊บมันอาจจะกลายเป็นว่าเราต้องไปหารถคันอื่นมาใส่แทนหรือไม่ก็รถที่มันให้มามันก็กากนะรถที่มันให้มาดั้งเดิมเป็นกระบะโง่ๆเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ดีมากเพื่อนๆอันนี้กลายเป็นข้อเสียผมมองอย่างนั้นมากกว่านะเอ้าแม่งจากข้อดีกลายเป็นข้อเสียแล้วว่ะนะครับเราอาจจะต้องมีเพื่อนสัก2คนนะผมคิดว่านะเพราะต้องมีคนขับคนหนึ่งแล้วก็มีคนบังคับ anti-aircraft อันหนึ่งแล้วกันนั้นเพื่อนแม่งกลายเป็นคลิปรีวิว anti-aircraft ไปแล้วนะครับไม่เอาตัดทิ้งกันไปแล้วกันนะฮะ5คือกันกระสุนได้ประมาณ 80% นะครับถ้าเราแต่งที่กันกระจกนะมันจะมีที่แต่งที่กันกระจกนะเพื่อนเวลาเพื่อนๆเอาเข้าไปแต่งนะครับแต่ถ้าเราแต่งไอ้ที่กันกระจกเข้าไปอ่ะเลยกลายเป็นข้อเสียทันทีเลยนะเพื่อนก็คือเราไม่สามารถยิงปืนส่วนตัวเราออกมาจากรถได้หรือว่าคนที่นั่งไปด้วยก็คือยิงไม่ได้เลยนะครับนี่คือข้อเสียนะแล้วก็ข้อดีของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือมีปืนติดมาให้ด้านหน้ารถนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ลากมาถึงข้อเสียนั่นเองนะครับข้อเสียของเขาคือแต่งปืนไม่ได้นั่นเองนะเพื่อนก็คือปืนมันออกแค่ด้านหน้านะครับเราก็ต้องยิงด้านหน้าเท่านั้นมันไม่เหมือนบอทนะบอทมันยิงกระสุนเลี้ยวมาหาเราเลยนะครับแต่ว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้นั่นเองนะครับคือมันยิงได้เฉพาะด้านหน้านะคือลำบากมากๆเลยสำหรับเจ้า Night Shark นะ2ถ้าเราแต่งกันกระสุนก็จะไม่สามารถยิงปืนส่วนตัวได้อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับเมื่อเราอยากได้กันกระสุนปุ๊บก็จะทำให้เราเล่นลำบากขึ้นนะครับแต่เวลาเรา PVP เนี่ยก็จะส่งผลดีนะมันกลายเป็นว่ารถสำหรับ PVP ไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะสำหรับเจ้า Night Shark นะ3รถของเขานะเพื่อนๆกันกระสุนได้ประมาณ 80% นะครับสำหรับนี่คือข้อเสียนะครับเพราะมันกันได้ 80% มันเลยทำให้เวลาเราเจอศัตรูใช้ minigun หรือว่าใช้ปืนแบบค่อนข้างแม่นหรือเราไปเจอบอทใน Doomsday อย่างเงี้ยบางทีมีโอกาสที่จะยิงเราโดนอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้กัน 100% นะมันก็จะยังส่งผลเสียอยู่ดีนั่นเองนะเพื่อนข้อเสียที่4นะเพื่อนก็คือเวลาที่เราใช้รถคันนี้ใน job หรือว่าใน heist ต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์นั่นเองนะครับในภารกิจอะพูดง่ายๆเลยรถมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะเพื่อน คือมันกันระเบิดได้เยอะก็จริงนะครับการกันกระสุนได้แต่หลักๆในภารกิจอ่ะเขาไม่ได้ต้องการแค่นั้นไงเขาต้องการให้เราจบภารกิจด้วยในการยิงบ้างในการจัดการเป้าหมายอะไรต่างๆเงี้ยผมว่า Night Shark อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับการทำภารกิจสักเท่าไหร่นะครับแต่หลักๆเลยมันกันกระสุนได้ค่อนข้างจะเยอะกันระเบิดได้อะไรประมาณนี้มันก็เลยอยู่อันดับ 5 นั่นเองนะครับอันดับที่4เพื่อนๆก็คือเจ้า Insurgent Pickup นั่นเองนั้นเพื่อนเป็นรถที่กันระเบิดได้ค่อนข้างจะเยอะเช่นกันนั่นเองนั้นเพื่อนอย่างแรกเลยคือเขาสามารถกัน Homing Launcher หรือพวก Oppressor Mark II นะครับผมหรือว่า Jet Missile เนี่ยได้ประมาณ 27 ลูกเลยนั่นเองนะครับสามารถกัน RPG หรือ Grenade Launcher Sticky Bomb นะครับหรือว่า MOC Cannon นะครับได้ประมาณ 9 ลูกนั่นเองนะแล้วก็สามารถกัน snipe ระเบิดนะครับไอพวกกระสุนระเบิดอะไรพวกนี้กันได้ประมาณ 23 ลูกนั่นเองนะแล้วก็สามารถป้องกัน Rhino หรือพวก APC อย่างเงี้ยเพื่อนๆไอพวกแบบความแรงแบบมหาศาลอะไรเงี้ยได้ประมาณ 5 ลูกนั่นเองนะครับและเขาสามารถกัน Anti Aircraft นั่นเองนะเพื่อนก็คือเป็น Dual Missile นะครับเป็น 20 มมนะครับกันได้ประมาณ 2 ลูกนั่นเองนะครับถือว่าเขากันได้ค่อนข้างโอเคเลยเดียวสำหรับ Insurgent นั่นเองนะเพื่อนสำหรับเจ้าตัว Pick Up นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับการกันระเบิดของเขานะ2นะเพื่อนเขามีปืนติดมาให้กับตัวรถนั่นเองนะเพื่อนเราต้องลงไปยิงเองหรือไม่ก็ให้เพื่อนเป็นคนบังคับให้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อดีของเขาเหมือนกันนะฮะ3การกระสุนได้ประมาณ 70-80% นั่นเองนะเพื่อนถ้าเราติดตั้งนะเพื่อนนะติดตั้งตัวป้องกันของเขานะครับเป็นระดับสูงสุดของ Heavy นั่นเองนะแต่ว่าเราต้อง research bunker ก่อนนั่นเองนะครับในการที่เราจะใส่ได้นั่นเองนะแล้วก็ข้อดีของเขาอย่างที่4นะเพื่อนก็คือสามารถพาเพื่อนไปได้ค่อนข้างเยอะประมาณสัก9คนได้เลยนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็แบบสามารถเล่นใน heist ได้จริงนะครับแล้วก็เล่นในภารกิจได้ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับสำหรับเจ้า Insurgent Pickup นะ5ขับง่ายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นออฟโรดนั่นเองนะเพื่อนการขับขี่เขาถือว่าไม่แย่เลยนะครับรอบต้นรอบกลางก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับรอบปลายรถแบบนี้มันก็คงรอบปลายมันอาจจะไม่ได้แรงอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะว่ามันเน้นใช้งานเน้นในการทำภารกิจแบบนี้เป็นหลักนั่นเองนะเพื่อนนะข้อเสียของเขาเลยนะเพื่อนหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆต้องมีตึก CEO แล้วซื้อธุรกิจไอ้ Special Vehicle ก่อนนะครับหรือว่าไอ้ธุรกิจส่งรถนั่นแหละเพื่อนๆเพื่อนๆต้องมีนี้ก่อนไม่งั้นเพื่อนๆจะซื้อ Insurgent ไม่ได้นั่นเองนะครับเราต้องมีก่อนนะเพื่อเราจะได้ซื้อ Insurgent มานั่นเองนะครับพอเวลาที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆมันจะไปอยู่ในแบบ Pegasus นั่นเองนะครับเราต้องเรียกผ่าน Pegasus นะครับเราไม่สามารถเรียกผ่าน Mechanic เพื่อเรียกมันออกมาได้นั่นเองนะพอเราเรียกผ่าน Pegasus เนี่ยเพื่อนๆมันจะมาเป็นข้อเสียข้อที่2เลยนั่นเองนะเพื่อนถ้าเราอยากให้ Insurgent อัปเกรดหรือว่าสามารถเข้าไปลงเก็บรถจอดปกติได้เนี่ยเราต้องเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ 200,000 นะครับเพื่ออัปเกรดมันให้กลายไปเป็นรถปกติ สามารถเอาไปเก็บในร้านปกติ เอาไปเก็บในบ้านเราปกติอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็3นะเพื่อนๆนะก็คือไม่สามารถอัปเกรดได้ร้านทั่วไปนั่นเองนะครับเราไม่สามารถอัปเกรดไอ้เจ้า Insurgent เนี่ยได้ร้านทั่วไปนะเราต้องเอาไปอัปเกรดที่ Avenger หรือ MOC เท่านั้นเองนะเพื่อนนะสำหรับการอัปเกรดของเขานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆต้องมีแบบว่าของเยอะแยะมากมายแล้วนั่นเองนะเพื่อนสำหรับการที่จะอัพรถแค่คันเดียวอะไรอย่างเงี้ยตีจะอัปเกรดรถให้มีประสิทธิภาพได้เนี่ยเพื่อนๆต้อง research bunker ก่อนนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียใหญ่ๆของเขาเลยนั่นเองนะครับไอ้เรื่องการป้องกันกระสุนได้เยอะหรือว่าปืนอย่างเงี้ยเพื่อนๆเราสามารถอัปเกรดปืนได้ก็จริงแต่ว่าเราต้องเฮ้ย research ก่อนไงอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับเลยทำให้เราต้องเสียเวลาและที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเพื่อนๆคือแบบเราไม่สามารถที่จะคัดได้อะเราไม่สามารถเลือก research อะไรบางอย่างได้ มันต้องสุ่มมาเท่านั้นนะเพื่อนๆสำหรับคนที่เขาเล่นจนปลายเกมเนี่ยมันอาจจะไม่มีปัญหาแต่สำหรับคนที่เล่นเพิ่งเล่นอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งมีบังเกอร์เนี่ยผมบอกเลยว่า ต้องใช้เวลาพอสมควรนั่นเองนะครับถึงจะได้มันมานั่นเองนะ5ข้อเสียของเขานั่นเองนะเพื่อนก็คือการอัปเกรดรถเป็น Heavy นั่นเองนะมันเลยทำให้ป้องกันรถรอบด้านนั่นเองนะถึงจะกันประมาณ 80% แต่ผมมองว่าเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับเพราะเราป้องกันมากเกินไปทำให้เราไม่สามารถยิงปืนออกไปนอกรถได้เลยนั่นเองนะเพื่อนมีแค่คนที่อยู่บังคับปืนด้านบนนะครับถึงจะยิงออกไปนอกรถได้นะคนที่เหลือก็คือยิงไม่ได้เลยก็คือได้แต่นั่งเฉยๆเลยนั่นเองนะครับผมคิดว่าเราควรอัปเกรดประมาณสักระดับ3นะเพื่อนมันจะมีให้อัปเกรดนะเพื่อนประมาณ4ระดับอัปเกรดสักระดับ3นะเพื่อนสำหรับตัวป้องกันด้านนอกนะครับมันจะทำให้เราสามารถยิงออกไปด้านนอกได้แต่ข้อเสียคือการป้องกันของรถเนี่ยก็จะอ่อนลงนั่นเองนะเพื่อนจากเราเคยป้องกันได้ประมาณ 80% อาจจะเหลือสักประมาณ 70-60% นั่นเองนะเพื่อนสำหรับการกันกระสุนนะครับแต่ผมแค่คิดว่ามันก็ยังช่วยเราได้เยอะนั่นเองนะ6ข้อเสียของเขาคือถ้าเราอัปเกรดของแต่งรอบคันเนี่ยเป็นเลเวล3ไอ้ที่อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะทำให้เรากันกระสุนได้น้อยลงนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องแลกกันนะเพื่อนอย่างเมื่อกี้เลยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับคล้ายๆกันเลยมันข้อเมื่อกี้เลยนั่นเองนะเพื่อนอันนี้แค่มาขยายให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นข้อเสียมากๆเลยนะการที่เราลดระดับมันลงแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่เราได้ยิงมากขึ้นอะไรแบบนี้คือมันก็แลกกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับการที่เราจะแลกแบบนี้นั่นเองนะ อันดับที่3นะครับก็คือเจ้า Duke O'Death นั่นเองนะเพื่อนอย่างแรกเลยข้อดีของเขาที่ผมมองเห็นเลยก็คือราคามัน0 บาทนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือใหม่มือเก่ามือเก่านะครับก็สามารถรับได้ฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็น PS หรือ Xbox ที่ไหนก็ตามนะครับตอนนี้มันขายแค่ราคา0 บาทที่ร้านบอซ็อกไปกดรับไปกดซื้อได้ตลอดเวลานั่นเองนะหรือใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถกดซื้อกดรับได้ตลอดเวลานะแล้วก็เป็นรถที่ผมแนะนำมือใหม่มาตลอดเวลานั่นเองนะเพื่อนเพราะว่ามันประหยัดเงินเราได้เยอะนั่นเองนะครับ2เป็นรถที่พอมีความแรงในรอบปลายเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคุรุมะอาร์เมอร์เนี่ยในช่วงรอบปลายมากๆเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยแรงนะครับมันจะแรงแค่รอบต้นรอบกลางนะครับแล้วก็มันก็ขับดีไงแต่ว่ารอบปลายเนี่ยมันจะสู้เจ้า Duke O'Death ไม่ได้แล้ว Duke O'Death จะแรงกว่านิดนึงนะครับแต่มันก็พอใช้ได้แล้วเพื่อนๆแค่นี้นะครับเพราะว่านี่เป็นรถฟรีนะครับผมมองว่ามันก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับเจ้า Duke O'Death นะครับแล้วก็เป็นรถที่ขับค่อนข้างจะพอใช้ได้นะครับไม่ได้แย่มากแต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะลำบากสักนิดนึงเพราะว่ามันเป็น car muscle car นะ3รถมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนั่นเองนะเพื่อนทำให้เราฝ่าด่านหรือว่าบางทีตำรวจเนี่ยมันกั้นเอารถมากั้นเป็นด่านอะไรเงี้ยหรือว่าสิ่งกีดขวางที่เราต้องเจอในแต่ละภารกิจเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถทะลุผ่านไปได้เลยนั่นเองนะเพื่อนอันนี้เพราะว่ารถมันมีน้ำหนักนั่นเองนะครับเลยกลายเป็นข้อดีนั่นเองนะเพื่อนสำหรับการที่รถมันแข็งขนาดนี้นั่นเองนะครับ4กันกระสุนได้ประมาณ 80-90% เลยนะเพื่อนสำหรับเจ้า Duke O'Death กันกระสุนได้เยอะมากๆนั่นเองนะครับ5รถเขาสามารถกันระเบิดได้ค่อนข้างจะดีเลยนั่นเองนะเพื่อนเป็นรถฟรีที่กันระเบิดได้โอเคเลยนะครับผมโดยที่เราไม่จำเป็นต้องอัปเกรดนั่นเองนะเขาสามารถป้องกัน Homing Launcher หรือ Oppressor Mark II หรือว่า Jet Missile เนี่ยได้ประมาณ 9 ลูกนะครับสามารถป้องกัน RPG Grenade Launcher นะครับหรือว่า Sticky Bomb หรือว่า MOC Cannon ได้ประมาณ 3 ลูกนะแล้วก็ป้องกันพวกสไนระเบิดเนี่ยได้ประมาณ 7 ลูกเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าป้องกัน Rhino หรือ APC เนี่ยได้แค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็พวก Anti Aircraft พวกนี้เพื่อนๆป้องกันได้แค่ลูกเดียวนะครับไอ้พวกนั้นมันแรงเกินไปนะครับมันเลยป้องกันได้น้อยมากๆนั่นเองนะผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้วเพราะว่าเวลาเราไปเล่น PVP หรือว่าไปเจอกับใครเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เราต้องไปเจอด้วยเนี่ยเพื่อนๆมันไม่ได้เล่นถึงขั้นรถถังหรือว่า anti aircraft หรอกเพื่อนๆส่วนใหญ่มันก็จะใช้พวกสไนระเบิดหรือว่าจะเป็นพวกhoming launcher ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมันไม่ค่อยมีใครมาเล่นพวกanti aircraft อะไรอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่นะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ก็ยังเจอบ้างแต่ก็ เป็นส่วนใหญ่แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นนี่เป็นหนึ่งในข้อดีของเขานั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่6นะครับมีเกราะกันกระสุนมาให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแต่งเพิ่มนั่นเองถือว่าประหยัดเงินเราไปได้พอสมควรนั่นเองนะครับ7สามารถแต่งที่ร้านไหนก็ได้นั่นเองนะเพื่อนถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะยิ่งคุณเป็นผู้เล่นมือใหม่แบบคุณยังไม่มีพวกของหรือว่าไม่มีพวกบ้านหรือที่แต่งรถอะไรเลยเงี้ยถือว่ามาตอบโจทย์คนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างต่อมาคือข้อเสียของเขานั่นเองนะเพื่อนเพราะว่าเขาเป็น muscle car นะครับเลยทำให้ค่อนข้างออกตัวค่อนข้างช้านิดนึงนะครับผมแล้วก็ลำบากมากๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะในการขับขี่นั่นเองนะครับ2กันกระสุนด้านหน้าแทบไม่ได้นะครับด้านหน้าคือจุดอ่อนอย่างมากนั่นเองนะเพื่อนเพราะว่ารอบข้างเขาหรือว่าด้านหลังเนี่ยกันกระสุนหมดเลยนะครับคือด้านหน้าเนี่ยคือจุดอ่อนมหาศาลเลยนั่นเองนะ3ไม่สามารถยิงไปด้านหลังหรือด้านข้างได้นะอันนี้คือหมายถึงตัวเราที่นั่งอยู่ในรถนะครับนี่คือข้อเสียนะคือศัตรูยิงเราไม่เข้าแต่ว่าเราก็ไม่สามารถยิงศัตรูรอบข้างหรือว่าด้านหลังได้นะครับนี่เป็นข้อเสียมากทำให้เราต้องหันหน้าไปนั่นเองนะเพื่อนหันหน้าไปยิงศัตรูนะครับเลยทำให้เราเผยจุดอ่อนนะครับทำให้ศัตรูเห็นจุดอ่อนของเรานะครับเวลาที่เราเจอบอทหรือว่าเจอคนเนี่ยทำให้เราโดนยิงตรงนั้นได้ง่ายนั่นเองนะเพื่อนเพราะว่าเราเผยจุดอ่อนให้เขาเห็นนั่นเองนะครับ4คือการระเบิดได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับอันนี้ก็กลายเป็นข้อเสียทันทีนะคือถึงมันจะกันระเบิดก็ตามแต่ว่ามันกันระเบิดได้ค่อนข้างน้อยผมก็เลยใส่ลงมาในข้อเสียของเขานั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Duo Dead นั่นเองนะอันดับที่2นะเพื่อนๆก็คือเจ้าคุรุมะอาร์เมอร์นั่นเองนะครับคุรุมะอาร์เมอร์เป็นรถยอดฮิตขวัญใจมือใหม่ทุกคนเลยนั่นเองนะเพื่อนข้อดีของเขา1เลยนั่นเองนะเพื่อนกันกระสุนได้เกือบ 100% นะครับแค่เกือบ 100% นั่นเองนะเพื่อน2ราคาค่อนข้างถูกนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่มากๆนะครับกับราคา 525,000 นั่นเองนะครับ3ขับค่อนข้างง่ายนะเพื่อนเพราะว่าเป็นรถขับ4นั่นเองหรือว่า AWD นั่นเองนะเพื่อนนะมี top speed ที่ค่อนข้างโอเคนะครับผม top speed ของเขาอยู่ที่ 109.75 ไมล์นะครับหรือว่า 176.63 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเลยทำให้เขาเป็นรถที่ขับค่อนข้างจะพอใช้ได้นะครับไม่ได้แย่มากนั่นเองนะครับ4ออกตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับรอบกลางพอใช้ได้แต่รอบปลายอาจจะไม่ได้แรงมากนั่นเองนะครับอย่างที่ผมพูด top speed ไปเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับ5แต่งที่ไหนร้านไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นรถที่มาในสมัยแรกๆนะครับเลยทำให้เขาสามารถแต่งที่ร้านไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาแต่งที่ MOC หรือ Avenger นะแต่งที่ไหนก็ได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ6มีเกราะมาให้จากตอนที่เราซื้อนะไม่จำเป็นต้องแต่งเพิ่มเลยทำให้เราประหยัดเงินตรงนี้ไปได้พอสมควรนั่นเองนะครับ7พาเพื่อนไปได้ทั้งหมด4คนนะเพราะเรานั่งได้4คนนั่นเองนะสามารถใช้ในภารกิจหรือไฮได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับถือว่าเป็นรถที่ the best มากๆเลยนั่นเองนะเพื่อนถ้าจัดอันดับรถที่แบบมีประโยชน์เนี่ยถือว่าไอ้นี่มันติดอันดับแบบ top 5 ในเกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อเสียของเขาเจ้าคุรุมะอาร์เมอร์เนี่ยเพื่อนที่ผมมองเห็นเลยนะครับหนึ่งเลยมันไม่กันระเบิดนะครับคือมันโดนนิดเดียวสมมติว่าเพื่อนๆหรือว่าคนที่นั่งไปด้วยเนี่ยเผลอไปยิงใส่คนอื่นแล้วก็เผลอมาโดนเรานิดเดียวเนี่ยคือระเบิดทันทีนะครับรถแม่งพังเลยครับนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อเสียของเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่กันระเบิดสักนิดเลยนั่นเองนะครับสองคือเพราะว่ารถเขาไม่ได้กันกระสุน 100% นะครับยังมีโอกาสที่เพื่อนๆจะโดนยิงอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องคอยระวังด้วยตัวเองนะครับหรือว่าคนที่นั่งไปด้วยก็ต้องคอยบอกไอ้คนขับนะครับให้ค่อยๆขยับรถแล้วก็ระวังเพื่อนๆที่นั่งไปด้วยนั่นเองนะครับ3รถไม่ค่อยแรงมากนะบางภารกิจที่ต้องแข่งกับเวลาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคุรุมะอาร์เมอร์นะครับถึงจะมีข้อดีแต่ก็จะมีข้อเสียด้วยนิดๆหน่อยๆเช่นกันนั่นเองนะครับอันดับที่ 1 รถที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้วก็กันกระสุนดีที่สุดในเกมณเวลานี้เฉพาะณเวลานี้นั่นเองนะเพื่อนก็คือเจ้าคอเกต D5 นั่นเองนะเพื่อนนะเป็นรถคาร์สปอร์ตนะครับผมข้อดีของเขาเลยอย่างแรกก็คือกันกระสุนได้ 100% นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน bug นั่นเองนะเพื่อนนะตอนนี้มัน bug อยู่นะครับก็ลองไปใช้กันได้นะครับตอนนี้เขายัง bug อยู่นะครับตอนนี้ยังกันกระสุน 100% ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นใน Doomsday Heist เล่นใน Heist บ้านเล่นใน Heist อะไรก็ตามหรือเล่นในภารกิจอะไรก็ตามก็กัน 100% นั่นเองนะครับไม่มีใครยิงเขาเข้าทั้งนั้นนั่นเองนะ2ราคากลางๆนะครับไม่ถูกมากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแพงจนเพื่อนๆเอื้อมไม่ถึงนั่นเองนะครับ3รถค่อนข้างจะขับง่ายนะครับทั้งที่มันเป็นขับ2นะแต่มันขับง่ายโคตรๆนั่นเองนะเพื่อนสำหรับเจ้าคอเกต D5 นะครับเพราะในเกมค่อนข้างจะอวยพอสมควรเลยนั่นเองนะเพื่อนก็เลยแบบทำให้เขาขับโคตรง่ายเลยนี่นะไม่ว่าจะเป็นรอบต้นรอบกลางรอบปลายก็ถือว่าเขาใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ4ไม่อืดใช้ได้ทั้งรอบต้นรอบปลายแล้วก็ยังมีความเร็วเป็นของตัวเองด้วยนั่นเองนะเพื่อน top speed เขาถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผม top speed เขาอยู่ที่ 130.75 ไมล์นะครับหรือว่า 210.42 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเลยทำให้เขาเป็นรถที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากเพราะว่าแม่งแรงด้วยเสือกกันกระสุนด้วยนะครับก็เลยค่อนข้างจะครบเครื่องนั่นเองนะครับ5ใช้ได้ทั้งในภารกิจ job ธรรมดานั้นเพื่อนหรือว่าจะเป็น heist ก็ตามนะครับคือใช้ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับกันกระสุนแบบ 100% นั่นเองนะ6แต่งที่ไหนร้านไหนก็ได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะแต่งอู่ด้านนอกแต่งที่Auto Shop Arena War LS คือแต่งได้ทุกที่จริงๆเพื่อนๆคือแม่งโคตรดีนั่นเองนะครับข้อเสียของเขาเลยนั้นเพื่อนหนึ่งเลยนะครับผมก็คือการไม่กันระเบิดนั่นเองนะครับเพราะมันเป็นรถซิ่งธรรมดาเลยเพื่อนๆคือมันไม่กันระเบิดนะครับในบางภารกิจที่เราอาจจะต้องเจอกับพวกระเบิดหรือว่าเราเผลอขว้างระเบิดโดนตัวเองอะไรเงี้ยหรือว่าเราวิ่งไปโดนระเบิดต่างๆเนี่ยคือบางทีเนี่ยมันก็จะจำเป็นในบางภารกิจนะผมคิดว่านะครับ2คืออัพ House ที่ work ไม่ได้นะครับอันนี้คือผมส่วนตัวล้วนๆนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้อเสียมาเลยนะครับอันนี้ผมส่วนตัวนะครับเพราะมันอัพ House ไม่ได้มันถ้ามันอัพ House ได้ผมว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้นั่นเองนะแล้วก็ข้อเสียที่3นะเพื่อนๆก็คือเวลาโดนยิงมากๆเนี่ยมีโอกาสรถระเบิดนะครับเพราะว่าถึงจะกันกระสุน 100% แต่ตัวรถยังโดน damage อยู่นั่นเองนะครับคือรถอ่ะมัน bug อยู่ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ารถมันจะโอ้โหแบบรถเป็น god mode อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะเพื่อนคือรถมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหเหมือนพระเจ้ามาเลยเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าเราโดนยิงเรื่อยๆมันยังมีโอกาสที่รถจะระเบิดได้อยู่นั่นเองนะมันก็เหมือนรถธรรมดาที่เพื่อนๆสาด minigun เข้าไปอ่ะมันยังโดนระเบิดได้เลยนะเพื่อนขนาดบางคันที่มันกันกระสุนเงี้ยไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันเพื่อน D5 มันเป็นรถธรรมดานี่แหละแต่มันแค่ bug เฉยๆนะครับมันก็เลยยังโดน damage อยู่นั่นเองนะครับรถตัวรถอ่ะมันโดน damage อยู่นะครับถึงมันจะกันกระสุนที่ตัวเราแต่ว่าตัวรถอ่ะมันไม่ได้กันด้วยนั่นเองนั่นเพื่อนก็เลยทำให้มันยังโดน damage อยู่นั่นเองนะ4เวลาเราจอดแช่นานๆเนี่ยเพราะบางคนอ่ะคิดว่าเฮ้ยรถกูไร้เทียมทานเว้ยรถกู 100% เว้ยรถกูแม่งไม่มีใครทำอะไรกูได้เว้ยบางทีนะครับเราไอ้โดนตำรวจหรือว่าพวกแก๊งหรือว่าใครก็ตามที่เราไปจัดการด้วยเนี่ยบางทีเราไอ้โดนเขาลากลงจากรถก็ได้นะเพื่อนๆนะบางทีเรายืนแช่เฉยๆนะครับอาจจะต้องมีการขยับรถบ้างนั่นเองนะเพื่อนสำหรับข้อเสียของเจ้าคอเกต D5 นะครับก็จบกันไปแล้วนั่นเองนะเพื่อนสำหรับ 6 อันดับรถกันกระสุนที่ดีสุดใน GTA V Online นะเวลานี้นั่นเองนะเพื่อนนะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างนะครับใครชอบคันไหนก็อย่าลืมเชียร์คันนั้นด้วยนั่นเองนะเพื่อนนะลองไปซื้อกันดูได้นะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย